กลมกลมสตูดิโอ
ต้อนรับเลยครับนี่คือ PRETZELLE
สวัสดีค่ะ
ใช้คูณสองไหมอ๋อ
แต่ถ้าใช้ ใช้ไปเลยค่ะ
ได้
ไม่ใช้ค่ะ
เออ
ถ้าคนที่ดูน่าจะได้เปรียบที่สุดก็คือทั้งสามคนนี้
แสดงว่าเป็นเพลงที่เราเคย cover
ไม่ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะ
สามค่ะ
เอ็ม วี เป็นขาวดำทั้งหมด
แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยจับภาพไปที่สามอเมื่อกี้ จากมั่นใจนี่เงียบเลยนะ ข้อที่
วงเราจะแตกวันนี้
อ๋อโอ้ทาทาคริสติน่าอากิรา
พี่คริสติน่า พี่แคทเลีย
เออแคทริอังลิช
อังลิช
โอเคประมาณนี้ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ต้อนรับสู่คำใบ้ทายเพลง ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าแขกรับเชิญวันนี้ครับ คือเป็นวงโปรดของผมเลยนะครับ น้องๆก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ใครสงสัยว่าเวลาเปิด อี เอฟ เอ็ม ไปช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็เห็นไอ้ดีเจคนนี้มันเปิดวงนี้อยู่ทุกวันเลย ไม่ต้องสงสัยครับ ผมเองครับผม ต้อนรับเลยครับ นี่คือ PRETZELLE
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
ดีมากๆเลย
สวัสดีมากๆครับติดพี่เขามาเหมือนกันเผยความในใจเลย เปิดในวนวิทยุบ่อยมากเลย
ว้าว
แล้วแต่พี่ไม่เคยมีโอกาสฟังสดๆเลย เพราะฉะนั้นก็จะให้น้องเนี่ยร้องทั้งชั่วโมงเลยวันนี้ให้พี่ฟัง
โอ้ว้าว
วันนี้ก็คือปล่อยซิงเกิลใหม่มาด้วย
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ชื่อซิงเกิลว่าอะไรอ่ะ
ชื่อซิงเกิลว่าเสียใจกี่โมงนะคะ เป็นเพลงแบบ pop medium ค่ะ ชื่ออังกฤษคือ Cry More Baby
ไม่ได้ว่าเสียใจ เสียใจจะพูดได้ไง เธอมีเขาอยู่ทั้งคนพูดมา
ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยคือ เอ็ม วี เพิ่ง on ไปเลยใช่ไหม
อ้าว
ก็ไปติดตามดูได้ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ได้ที่ YouTube Pretzelle นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะคะ แล้วก็น่าจะฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ
จัดไปก็ไปติดตาม PRETZELLE กันได้นะครับซิงเกิลใหม่ๆก็เดี๋ยวรอดูตลอดทั้งปีมีให้รับชมกันอยู่แน่นอน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามเรื่องของรสนิยมการฟังเพลงหน่อยก่อนจะเล่นเกมกันปกติสามคนนี้เขาฟังแนวไหนกันนะเราอยากรู้อะอ่ะเริ่มที่อินก่อนบ้างไง
เออจริงๆก็ฟังไปเรื่อยเลยค่ะ แต่ว่าถ้าวงที่ชอบก็จะมี Stray Kids ค่ะแล้วก็
อ๋อเหรอ
The Boys
ชอบแบบสวิงเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้อย่างเราอย่างเราล่ะ
ชอบความจริงชอบฟังเพลงหลายแนวมาก แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบไม่ใช่เพลงไทยค่ะ
อ๋อเหรอ
จะเป็นแบบเกาหลีไม่ก็ฝรั่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฝรั่งนี่ยุคยุคไหนยุคนี้หรือว่า
หลายยุคเลยค่ะใช่ค่ะ
หลายยุคเลยเหรอ Backstreet Boy ที่ทันไหม
ฟังทา
เฮ้ยแก
น
เอ็ม ทู เอ็ม ทันไหม
เอ็ม ทู เอ็ม ทั
อ้าวเกือบงงแล้วกู
น <laughs> แล้วก็
<laughs> ทันเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังแบบ ป๊อปแบบสมัยใหม่แบบซาบรีน่าอะไรอย่างงี้ก็ฟัง
โอ้โหชอบสากลเอาแล้วเกมเพลงไทยเอาไงดี
ใช่ค่ะ
เรามาดูความหวังตรงนี้ดีกว่าผมอิมบอกเขาไปรสนิยมเราเป็นไง
ผมฟังหมดเลยเพลงไทยป๊อป
อืม
อินดี
เอ้อ
อะไรก็ฟังหมดแล้วก็สากลก็ฟังเหมือนกันค่ะ
อืม
วันนี้เล่นโหมดที่เรียกว่าจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากมันก็ยากมันคือโหมดโรงเพลงฮิต
ลองดูค่ะ
โอเคเจ็ดเพลงรวดเริ่มแบ่งทีม สอง สอง นะครับวิธีการง่ายสุดโอได้ออกเลย
ได้
เกรซเก่งค่ะนี่รอดแล้วค่ะ
พี่อุ๋มก็ได้
ลองลองดูค่ะ
อ่ะรอดูใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูไปดูกติกาคำใบ้ทายเพลงครับ
กติกาคำใบ้ทายเพลง ทีมงานจะให้แต่ละคนทายเพลงจากคำใบ้ที่ให้มา โดยหนึ่งเพลงจะมีสี่คำใบ้ และแต่ละคนจะสามารถเลือกเปิดได้ทีละหนึ่งคำใบ้เท่านั้น ถ้าใครรู้ก่อนให้กดกระดิ่งเพื่อตอบก่อน แต่ห้ามตอบผิด ถ้าตอบผิดจะหมดสิทธิ์ตอบข้อนั้นในทันที ถ้าตอบถูกตั้งแต่คำใบ้แรกได้ห้าคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สองได้สามคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สามได้สองคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สี่ได้หนึ่งคะแนน เราจะเล่นทั้งหมดเจ็ดรอบเจ็ดเพลง ถ้าใครได้คะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะไป
เขียนบทลงโทษเรียบร้อยเดี๋ยวเราเล่นจริงเลยกับหมวดโรงเพลงฮิตข้อที่หนึ่งใช้คูณสองไหมครับ
ยังไม่ใช้ค่ะ
โอเคเกสว่าไงเกส
ไม่เป็นไร
เกสไม่เชื่อสิ่งที่พี่พูดถูกไหม ไม่มีใครใช้เปิดข้อแรกให้อุ๋มกับอินก่อนเลยหนึ่งถึงสี่ชอบเลขอะไรครับ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
เป็นเพลงที่กลับมาฮิตอีกครั้งเพราะแผ่นเสียงใน TikTok
เชื่อพี่ เฮ้ยพี่มีในใจนะเว้ย
จริงเหรอ
แต่ว่าขออีกสักนิดนึงเลยกัน
โอเคได้หนูเชื่อพี่เอาอีกสักนิดนึง
เออ พี่คิดว่าคนนี้เป็นศิลปินที่แบบระดับตำนานแล้วเขาเคยเป็นแบบทรีโอมาด้วย
มันกลับมา
เฮ้ย
จริงแล้วผมถึงบอกว่าเขาเคยเป็นดีเจขึ้นผม
คุณเก่งมากเลยอ่ะ
เป็นไงคมมากเกสเอ้ยภูมิใจที่อยู่กับพี่ไว้
ฉลาดมากเออสุดยอด
กดเลยเกณ
แน่จริงก็กดดิ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่
กดเลย
อยากอยากให้มันมีความแบบเท่าเทียม
อ๋อ โอเคได้
เอาอีกสักข้อดีกว่าค่ะ
ใช่
อ่ะข้อไหนดี
อ่ะเกสเลือกไปเมื่อกี้สี่ไปแล้ว
หนึ่งค่ะ
ให้ทีมงานใบ้เป็นท่าเต้น TikTok Challenge ของเพลงนี้
นี่
อ่ะเดี๋ยวจะมีทีมงานเข้าไปเต้นให้ดู
ว้าว
ตรงกลางเลย center เลยอ่ะลีกทางให้พี่เจสสิก้าเลย
มาเดี๋ยวให้พี่เจนก้าอยู่ตรงกลาง แล้ว
อุ้ย
อุ้ยทำไมมันมีมี
คนดังอ่ะ
อ่ะ
สีเฉยเลยงงมากเลย
ถ้าพร้อมแล้ว แย่งกดได้เลยนะสามยังไม่ใช่พี่
เฮ้ยเธอเต้น โอ้ยแค่นี้มันก็ได้ซีนเยอะแล้ว
ไม่ใช่พี่พี่ออกมาเต้น
จะเข้ามาร่วมแข่งขันด้วยกันเลยไหมเล่า
เออ
ถ้ารู้แล้วกดได้เลยนะ ฮึบฮึบเขาเต้นถูกกันนะ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้หรอกดูนี่ดิ
A few moments later.
แต่ผมมั่นใจว่ะ
อ่ะมันจะก็กดเลย
แต่ผมอยากให้ดูอีกสักข้อหนึ่งก่อน
อ่ะโอเค
อ่าโอเคขอบคุณพี่เจสสิก้ามากครับขอบคุณมาก
ตอบเลยตอบเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก จริงผมว่าเขาเต้นมา
ไม่ทันเลย
น่าสนใจมาก ผมยังยืนยันว่าเป็นคุณพี่คนนี้อยู่
มีในใจบ้างยัง
ยังเลยค่ะ
ว่างเปล่ามากเลยค่ะ
แต่ฝั่งทีมพี่เซฟกับพี่เกตมีแล้ว
ผมเชื่อว่า
หนูว่า
ผมเชื่อว่าใช่แต่ผมขออีกข้อหนึ่งผมกดเลย
อ่า อ่ะเปิดคำใบ้มา
เปิดต่อดีกว่า
เบอร์สองค่ะ
ท่อนฮุกมีคำว่าข้างเดียวเหตุผล ลำบาก
อุ้ย
มั่นใจคนมันรอตั้งมาตั้งนานข้างเดียวไอ้เกี่ยวมามาไว้ก่อน
เดียว จะไปได้มาจาน
ทั้งตัวและใจ
ตัวมันรักมันรัก
ไอ้นะอะไร พี่ไอซ์รันยูคนมันรัก
เฮ้ย
เขาเคยเป็นดีเจขึ้นผม
ไม่ได้ถาม คนมันรักนะครับของไอซ์รันยูนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้ ข้อที่สองครับมีอะไรคูณสองเปิดมาหน่อยไหม
เป็นเพลงที่ ฮิตในชั่วข้ามคืนเลย
ว้าว
แบบพอปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วแบบดังเปรี้ยงป้างมากๆคือเป็นเพลงเดบิวต์ของศิลปินคนนี้
อืม
คือพอปล่อยมาดังเลยเป็นไวรัลเลยทั่วประเทศ
เราอาจจะรู้แหละ
เฮ้ยเหรอ
เอ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อันนี้ใช้คูณสองดี
มีมีในใจแล้ว
ใช้เลยไหม
กว่า ใช้
ใช้คูณสองอ่ามา
อ่ะ ใช้นะ
ใช้
ใช้โอเคฝั่งเราเลือกหนึ่งถึงสี่เกสไป
อ๋อ เอาสองค่ะ
ในหนึ่งท่อนฮุกมีการร้องชื่อเพลงสิบสองครั้ง
ร้องชื่อเพลงเลยใช่ไหม
เออ ยกตัวอย่างเช่น
ลองชื่อเพลง
ยังของติปตา
อ๋อยังคงใช้ชื่อ
ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปยังคง
อ๋อ
แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยจับภาพไปที่สามอเมื่อกี้ จากมั่นใจนี่เงียบเลยนะ
เอางี้กดตอนนี้แถม top comment ของเพลงนี้ให้ใน YouTube รวมถึงยอดวิวใน YouTube ด้วย
ลองเลย
ไปทีมสามอสู้เขา
พี่ไม่อยากเต้น
เอาเลย
content creator นะกดไปแล้วครับ
อ่า
อ่ะ
โอเค top comment ใน YouTube ของเพลงนี้นะครับขอบคุณน้องจุดๆๆที่มอบโอกาสให้พี่ได้กำกับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยนะครับหวังว่า เอฟ ซี ของน้องจุดๆๆทุกคนจะชอบ เอ็ม วี กันนะครับทีมงานทุกคนตั้งใจโปรเจกต์นี้มากๆยอดวิวใน YouTube ณตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านวิวเพลงนี้นะ แล้วก็เพลงนี้มีคน featuring สองคน มีคนร้องหลักหนึ่งคนและมีคน featuring สองคน
โอ้ไม่ใช่เลยอ่ะ
โอเคแล้วก็คนที่แต่งเพลงนี้คือ Bad Mixy
คือผมจะบอกว่าแบดพี่แบดมิกซี่หรือพี่มิกเฉลิมศรีเนี่ย คือเขาแต่งเยอะนะ เขาแต่งเยอะมากอ่ะหรือว่าจะเป็นเมลอนเลยวะ
เฮ้ย
คุณคุณได้สิทธิ์อยู่แล้วนะ
ครบปะ
แต่ว่าหนูว่าน่าจะใช่นะ
หนึ่งสองสาม เมลอน
เม
เมลอน
เมลอนมันถึงสามเหรอ
ถึงสิบสองครั้งเหรอไหนลองลองลองไล่ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเมลอนเลย
อ่ะ
เมลอน
เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเลย
เมลอน
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
คือลักษณะเหมือนพยายามฝืนให้ครบสิบสองเหมือนกันนะ
ใช่ไหมอ่ะ
มั่นใจปะล่ะ
ใช่ดิ
มั่นใจ
มั่นใจกดแล้วตอบว่า
เมลอนค่ะ
เมลอนค่ะ
เมลอนนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ข้อที่สามเหลือกดคูณสองคือเราเก๋อย่าทำหน้ากลัวพี่ก็กลัวเหมือนกันนะ
ว้าว
เป็นเพลงที่อยู่ในหมวด T-pop
โอเคเลย
เพิ่งปล่อยออกมาได้ไม่นาน
ค่อนข้างเยอะเลยที่ปล่อยมา
ใช่
ผมบอกระยะเวลาของการปล่อยเพลงนี้ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเดือนถึง เก้าเดือนแล้วกันนะ
อุ๋มอิ๋มอิ๊นครับหนึ่งสี่
สามค่ะ
ให้ดูภาพบางส่วนจาก เอ็ม วี
ยอดเยี่ยม
ว้าว
เราจะมี เอ็ม วี ให้ดูถ้าเห็นเรารู้เลยเนาะ
เปิดปุ๊บกดได้เลยนะครับถ้ามั่นใจถ้าพร้อมแล้วมาฮะ
อย่าเพิ่งยิน
เอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวชื่ออะไร
นั่นน่ะดิ
ตอนนี้คุณกดแล้วคุณได้
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแม็กครับพี่ชื่อแม็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเพลงเขาคิดอยู่
อ๋อ
Someone Someday ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่
เอาไม่รู้
Someone Someday ค่ะ
Someone Someday นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ใจเธอช่วยเก็บไว้อย่าเพิ่งยกให้มีคนใดเข้าไปข้างในได้ไหม ต่อไปฉัน
อ่ะข้อที่สี่ขอฟังหน่อยให้เกสได้รับรู้ว่ามันควรไหม
เป็นเพลงเก่ามากๆแล้วของศิลปินผู้หญิงเป็นคนร้องเดี๋ยวใช้คำว่าผู้หญิงเป็นคนร้องแล้วศิลปินคนนี้
ครับ
ระดับตำนานเลย
legend บ้านเรา
อ่า
ผมไม่ได้จริงๆนะ
เอางี้ ย้อนกลับไปหลายๆปีก่อน
หลายๆปีเลย
ศิลปินผู้หญิงที่ดังที่สุดในความคิดของเราคือใครไล่ทีละคนไป
ทาทายัง
อ่าทาทายัง
ทาทาคริสติน่าอากิรา
อ่า
พี่แคทเรีย
โอ้แคทริยาลีช
อ่าอ่ะโอเคประมาณนี้
นี่คือระดับ legend ที่คุณว่า
เก่าไปหน่อย
เอาเหรอ
ใหม่กว่านั้นนิดนึงนะแล้วกัน
พี่ดา
ปามี่
พี่ดาเออปามี่เออ
อ่าโอเคหนึ่งถึงสี่เกสลุยเลยปะ
สามค่ะ
เอ็ม วี เป็นขาวดำทั้งหมด
ให้มีขาวดำเนี่ยไดโนฟิน
เฮ้ย
เอ็ม วี ขาว
ไม่สั่งทัน
เกสกับพี่เหมือนกัน
อุ้ย
เอางี้ผมผมถามเลยนะดังมากไหมเพลงเนี้ย
ดังเปิดก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เปิดก่อนก็ได้เปิดก่อนก็ได้
สองค่ะ
ให้ฟัง intro ของเพลงนี้แบบความเร็วคูณสอง หุยก็ง่ายดิตั้งใจฟังนะ เฮ้ย
พี่ได้เกสพี่ได้เราจะไล่แต้มกลับมาเกสนี่คืองานจากพี่โดเอนโดฟา
เฮ้ย
ดาเอนโดฟินนี่ภาพลวงตา
ทำไม
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตา
ภาพลวงตาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาที่
ข้อที่ห้าครับคูณสองเหลือผมกับเกสครับ
ข้อที่ห้าเป็นเพลงที่แบบว่าเพิ่งปล่อยได้ปล่อยได้ไม่นานไม่ถึงครึ่งปีอะไปจบแค่นี้
ไม่ได้ไม่รู้กว้างเยอะกว้างเยอะมาก
กว้างเกิน
เปิดป้ายค่ะ
เปิดป้ายครับ
สามค่ะ
ท่อนฮุกมีคำว่ามือซ้ายมือขวา
เพลงฮิตที่มีคำว่ามือซ้ายมือขวาเลยเหรอ
มาเลย ใช่
ไม่มีไม่ใช่ไม่มี
A few moments later.
ยากไปเหรอวะ
หูยากว่ะ
ไม่คุ้นเลยอ่ะเปิดอีกไหม
ไม่ เอาเบอร์สองก็ได้ค่ะ
เป็นเพลงที่เกี่ยวกับคนมีฐานะ
โอ้
เป็นเพลงแบบว่า คนมีฐานะคนรวยมีลูก
อืม เออ
แล้วเขาก็ส่งลูกไปเรียนหนังสือ
อะไรวะ
ส่งลูกไปเรียนหนังสือโรงเรียนสูงสูงเราอยู่ในโรงเรียนอยู่
คุณเล่าเรื่องอะไรเนี่ย เออ
แล้วพอไอคนนี้เดินเข้ามาจอดปุ๊บเปิดประตูมาเป็นผู้หญิงสวยๆ
ปึ้ง เออ
แล้วเราหมั่นไส้มันผู้หญิงหมั่นไส้มันเราก็ชี้ว่าไอ
ไอ้รวย
เออ
คนรวยไอ้ฐานะดี
เออ
ไอไฮโซ
อะไรวะ ถ้ากดตอนนี้ top comment ไหม
ได้
ขอ top comment กับยอดวิวมา
น้องมิ้นใครได้ยิน ดันน้องให้เกิดเถอะ น้องไม่เซ็นสังกัดไหนด้วยอ่ะน้องควรดังมากกว่านี้
อ๋อที่อิง มิงที่เป็นตัว
เด็กคนนี้
เป็น
มีของเก่งด้วย
แน่เลย
One eternity later.
เกสตอบว่าอะไรสมมติว่าเขาเปิดประตูมาพี่อยากขอ
เฮ้ยเพลงใหม่ไปเหรอ
ลูกคุณหนู ใช่ไหมฉันมันลูกคุณหนู ใช่ไหมแต่ว่าคือ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเรากดไปแล้ว
มือซ้ายถือแพนโดล่ามือขวาถือ
จริงเหรอ
อนาคอนดานั่นน่ะ
จริงเหรอ
เออใช่ใช่มีอยู่กับปันถูกมือซ้ายถือแพนโดล่ามือขวาอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
จริงเหรอ
ไหนไหนลองลองลอง
ตอบลูกคุณหนูมีอยู่ปันเกสเก่งมากมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถูก
ลูกคุณหนูนะครับ
อืม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
คุณหนูเธอเป็นล้านคุณนายมือซ้ายใส่แพนโดราส่วนมือข้างขวาใส่เพชรคู่ชาย
ข้อที่หกครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเก่ามากๆแล้วแล้วก็
หนึ่งเดือน
เก่าอีกแล้ว
ถ้าคนที่ดูน่าจะได้เปรียบที่สุดก็คือ ทั้งสามคนนี้
แสดงว่าเป็นเพลงที่เราเคย cover
ไม่ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะ
ใช่
ฉันพูดออกไปเหรอใช้คูณสองไหม
แต่ถ้าใช้
ใช้ไปเลยค่ะ
ได้ ไม่ใช้ค่ะ
เออ
อ่ะโอเคมา
ข้อที่
ถึงวงเราจะแตกวันนี้
เราเริ่มเกสหนึ่งสี่ป่ะ
สี่ค่ะ
เป็นเพลงของคามิคาเซ่
โอ้โหโคไปหลายเพลงมาก
ได้มาอีกข้อหนึ่งลุ้นนะ
เกสเนี่ยบอกมาแล้วว่ากามิกาเซ่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณสามเพลงในใจมี featuring หนึ่งเพลง ไม่มีเนาะ
เอาไม่มีค่ะมีแค่แบบเคยเคยร้องเอาไว้
ไม่มีนะไม่มี ศิลปินหญิงหนึ่ง
อ่า
trio หนึ่ง
ใช
อ่า
และศิลปินใครวะ
่ ศิลปินเดี่ยว
ศิลปินคู่หนึ่ง
ศิลปินคู่และ trio ค่ะ
เออคู่ trio เดี่ยวหนึ่ง มีรูปแบบอะอะเดี่ยวก็มีหนึ่ง คู่มีหนึ่งและ trio หนึ่งเออ
เออ
เสี่ยงเกินไปเปิดเพิ่มไหมสองสาว
เปิดค่ะสองค่ะ
เปิดค่ะ
ชื่อเพลงเป็นการนำคำสามคำมาสลับกัน
ไม่รู้
ฮะ
อืม
น้องว่าใช่ปะ
ใช่ เชื่อ
รักไม่ได้หรือไม่ได้รัก
รักไม่ได้หรือไม่ได้รักนะครับเป็นคำตอบที่
พี่
ถูกต้อง
โอเค
ว่ารักไม่ได้ ที่จริงเธอไม่ได้รัก
ข้อสุดท้าย ให้ฝั่งเราเป็นคนเปิดได้ไหม
ได้ศิลปินโด่งดังมาจาก รายการประกวดร้องเพลง
ผมอยากเปิดข้อนี้มากผมเชื่อว่าดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่าเลขหนึ่งเดือนนี้กำลังมาขอเลขหนึ่ง
ศิลปิน เคป๊อป วง บี ที เอส เคยร้องเพลงนี้บนคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย
พี่ไม่รู้ แต่ว่าเกส
เฮ้ย
มันไม่มีอะไรเสียแล้วเกสเราต้องนั่งวิเคราะห์แล้วเพราะเราจำไม่ได้
โอเค
พูดว่าอะไรบ้างนะ
หรอก
เซลล์มันดังมากๆแหละ
มันดังมากผมมาคิดถึงคำแรกที่คุณพูดก่อนหน้านี้คือคำว่าศิลปินคนนี้อยู่ในการประกวดโอเคมันจะมี
เออ
The Star
มี The Star
เออ
แล้วก็
แล้วก็มี The Voice
The Voice
อ่า
ผมจะเหลือเพลงคิดให้เนี่ยก็คือนนทนนท์
อ่า
โบกี้ไลออน
อ่า
เวดวอเทีย นะครับ
อ่า
อ่ะ
มันมีกันไหน
ย้อนกลับไปที่ The
แกงส้ม ไม่หนูไม่รู้นะใช่พี่
ใช่พี่แกงส้มเฮ้ย
เออ
แกงส้ม
หรือจะเป็นไปได้ไหมบางทันคุณนะคุณเท่านั้นที่ทำให้
แล้วที่ติดก็คือ
เอ้ยเออเป็นไปได้เป็นไปได้
ใจฉันหยุดเหงาหรือจะเพลงพี่บี้ไหมรักนะคะคงดีของฉันจากวันไหนก็รักเพียงเธอ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ ผมขอยอดวิวได้ไหมผมกดไปแล้วผมกล้าหาญชาญชัยขนาดนี้
ร้อยสองล้านวิว
มันทำไม โอ้โห
ถึงปะวะถึงปะวะผมว่าเป็นไปได้นะ หรือจะเป็นรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ย
แต่หนูว่าไม่ใช่รักเธอคือไม่ใช่หนูว่าเก่าเก่าไปนิดนึง
เท่าที่พี่คุณคุณมาเคสพี่แกงส้มถึงร้อยล้าน
หนูว่าอาจจะ
แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นรักคุณคุณและคุณเท่านั้นหรือรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแล้วกดขนาดนี้มี top comment อะไรอย่างงี้ไหม
กันนี่
โอ้ย top comment อีกนะ
<laughs> ไม่ใช่เขาได้ top comment ไปแล้วไงเราควรจะได้บ้างไง
โอ้ยไม่ condition นี้มันต้องมาก่อนการกดสิคะ
อ้าวงั้นอันคะแนนอันนั้นต้องเอาคืนนะใช่ไหม
อันนี้ต้องมากดปุ๊บ ไม่ใช่อันนั้นน่ะ condition นั้นน่ะพี่เขาเสนอมาก่อนแล้วเราถึงกดเอาแต่เนี้ยกดแล้วถึงไปขอ
อ่ะเอางี้เอางี้เอางี้แป๊บนึง ทุกคนฟังดีนะ เกตอุมีเป็นคนนี้เหรอ
เอา มันไม่ได้
คือแต่
มันคือคนละ condition กัน
คนละ condition นะ
อันนี้เป็นโบนัสของข้อสุดท้ายค่ะ
จะเออเกตนี่ก็พูดดีนะ
มันไม่ได้แต่ถ้าเราเอาเอาเอา
อันนี้คือเกมมันจะไอเกมมันจะจบแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ใช่
ถ้าไม่งั้นหนูแบบไม่ตอบไปเลยแล้ว
ดูน้องทำดิ
เราไม่รู้จะเจอกันเมื่อไหร่ด้วยเนอะไหมคือ่เขาเขาน้องเขาก็ต้องเดินสายตลอดอะ
ก็แบบ ใช
ถ้างั้นถ้าเกิดเพิ่มสิทธิ์นี้ใช่ไหมคะต้องให้สิทธิ์พวกหนูกดด้วยอีกรอบหนึ่ง
เออเอาว่าอ่ะ
เอาว่า
เกตเรานั่งคิดก่อนไหม
ไม่แต่ว่าอันที่แล้วหนูก็ไม่ได้สิทธิ์กดแต่ว่าพวกหนูรู้แล้วนะคะเพลงเมลอน
เพราะตอนเนี้ย <laughs> condition มันมาก่อนไง
อ่ะแต่อันนี้ condition ก็มาทีหลังเหมือนกันนะคะ
เอาอย่างนี้ ผมอ่าน top comment ให้ฟัง
เออ
แล้วแยกกันกดใหม่เอาเปล่า
โอเค ได้
เออ
ให้กฎหมายเหรอคะ
เอาไหม
ได้ค่ะ
ผมเป็นคนเกาหลีครับเรียนภาษาไทยมาสี่ปีแล้วค้นพบเพลงนี้โดยบังเอิญเพลงนี้เพราะมากๆครับ
เกตเกตฟังนะ
เอาฝั่งฝั่งนี้
หนูแบบ
บทลงโทษพวกพี่อ่ะ
ฟัง
มันดีต่อพวกเรามาก
มันคุ้มกับพวกเราของหนูก็ดี
ใช่ของเราอะไรอ่ะ
ฝั่งนี้จะตอบว่าอะไรลองลองลองเอามือป้องแล้วก็แบบว่าให้ไม่ให้เขาเห็นได้ไหมลองขออ่านปากได้ไหมจะตอบว่าอะไร
ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่จำ
อ่ะอย่าอย่าอย่า
หรอโอเค
อ่ะ
กดแล้วพี่แกงส้ม The Star ค่ะ
ครับ
ผมบอกว่าไม่ใช่อ่ะผมพูดให้อ่ะ
เอา
What the
ก็แสดงว่าเป็นพี่บีดิ
เอางี้ถ้าคุณพูดโกหกอ่ะคุณโดนลงโทษผมไหม
ไม่เอา
อุ้ยอยากเห็นเขาอยากเห็นเขาโดนลงโทษไหม
เออ ล็อกกันแล้ว
ได้ไหม
แต้มเสมอ condition ก็คือโดนหมดไม่เป็นไร
เอาก็แล้วแต่พวกคุณไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว
ใช่ในใจตอนนี้
แต่ไม่ใช่แกงส้มหรอคะ
ร้อยล้านของพี่บี้จะเป็นจังหวะหัวใจหนึ่งอัน
ถ้าเป็นพี่แกงส้ม
คุณ
จะเป็นคุณแหละ
คุณเท่านั้นแบบนี
อ่ะ
บางท่าน้จะร้องมาเลยในใจฉันเป็นแบบนี้หรือว่าคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
คุณแล้วคุณยัง
เหงา
ผมว่าได้ทั้งคู่
ไม่รู้แล้วแต่
ได้ทั้งคู่ เพราะแค่ร้องภาษาไทยผมว่าคนก็กรี๊ดแล้ว
อ่ะก็แล้วแต่
สุดท้ายแล้วยังไงต้องตอบแล้วจะไล่เลยผมคิดว่าคุณและคุณเท่านั้นอุ้ยคิดว่าอะไร
อ่ะ
คุณและคุณค่ะ
อยู่ที่เรา
อืม คุณและคุณเท่านั้นค่ะ
คุณและคุณเท่านั้นนะครับเป็นคำตอบที่ ถูก ถูกต้อง
เย้
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำ
อ่ะเราเลือกเลยสามคนเราโดนหมดอยู่แล้วหนึ่งหรือสองชอบเลขอะไรไป
หนูว่าเราคล้ายๆกันแน่เลยอันไหนก็ได้ เลือกเลย
หนึ่งไป
มั่นใจ
นั่นแหละ
อ่ามา
กันแหละน่า
มา อ่ะน้องเขาตัดสินใจแล้ว โอ้ชัดเลยว่ะชัดเลยว่ะมาครับอ่ะเกสบอกเขาไป
เต้น Cry More Baby ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
โหน่าจะเรื่องของฉันเพราะว่าของฉันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันบอกชื่อเพลงเลยไง เอ้า แล้วนี่ไม่บอกชื่อเพลงตรงไหน
ไม่อันนี้ถ้าแบบไปเต้นอ่ะเขาก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงแบบกำลังเต้นอะไรอยู่เงี้ย
แต่ว่าเต้นใน
ไม่เอาค่ะเอาเนี้ยแหละค่ะ
บทลงโทษคือ
รวมเป็นไปที่ถนนแล้วเต้น crymorebaby
ไปที่ถนนแล้วเต้น crymorebaby
อ่า ไปที่ถนนตรงไหนก็ได้แล้วก็เต้น crymorebaby เอาเป็นผสมผสานกัน เออเป็นหนึ่งวงที่เจรจาต่อรองกันมันมากๆมันมากอ่ะสรุปใครคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวเราจะไปเต้นกันที่กลางถนนที่มีคนนะที่ไหนก็ได้ไปเต้นเสียใจกี่โมง
อืมอืม อืม
no no เลยนะภาษาอังกฤษ
Cry More Baby
เออ crymorebaby เออตามนั้น สุดท้ายฝากผลงานหน่อยครับว่าติดตามซิงเกิลนี้แล้วก็รวมไปถึงผลงานอื่นๆตลอดยังไงได้บ้างครับ
ค่ะก็ฝากเพลงเสียใจกี่โมงหรือว่า crymorebaby ด้วยนะคะทุกคนสามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Pretzelle นะคะ ได้ทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ search คำว่า Pretzelle สำหรับ Instagram กับ TikTok ก็ search คำว่า My Pretzelle ได้เลยค่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับฝากไปติดตามน้องๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวฝากติดตามบทลงโทษนี้ด้วยนะว่าใครจะน่าเขินกว่ากันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอบคุณทุกคนมากที่ดูกันมานะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
พูดมาได้ว่าเสียใจเสียใจจะพูดได้ไง เธอมีเขาอยู่ทั้งคน